ที่มันตายอยู่รถตู้มา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ พบกับช่องมณีนะคะ
ตอนนี้มาจากที่ระยองใช่ไหมครับ
วันนี้แอดมณีนะคะมาตาม
ของลืมอยู่ในรถตู้มั้งรถตู้ออกไม่ได้ที่ไหนวนในสระตั้งสามรอบหนึ่ง
อ่า ข่าวนะคะ
อ๋อ
ท่านผู้ชมคะมาตามข่าวที่
ผมก็ได้ยินข่าวผมก็เลยมาลองดูครับผมเพื่อ
มีคนอ่า
เข้าไปดู
อันนี้ใช่ไหมครับ
นอนเสียชีวิตอยู่ในรถนะคะ
นี่ครับผมคันนี้ครับผม
เข้าไปดู
แอดมณีก็เห็นข่าวนะคะ ท่านผู้ชม
พี่พาเข้าไปหน่อย
กลัวทำไมเนี่ยเนี่ย
อ่าครับผม
เข้าไปดูถ้ามันถามมันกลิ่นมันก็โชยชุบชุบเลย
แอดมณีได้กลิ่นนะคะเมื่อกี้เดินมา
นั่นแหละ
นี่
ค่ะ
ถ้ามันถาม
ครับผมเนาะ
ขนลุกแล้วค่ะท่านผู้ชมคะ
รถมาไว้หน้าเมนครับผม
เฮียนจริงๆค่ะ
แล้วพี่คันนี้เขาจะใช้ไหมครับคันนี้เนี่ยจะเอาไปใช้ไหม
อืมไม่มีใครขับหรอก
เขา
ไม่มีใครกล้าขับใช่ไหมครับ
มั้งผมคง ไม่ไม่ไม่
พี่พี่เป็นคน บ้านตาแตวเนาะพี่เนาะ
ครับก็อยู่นี่แหละลูกหลานกันนี่แหละ
นี่ครับผมมากับแอปมณี channel นะครับผม
อ๋อลูกหลานกันใช่ไหมคะ
ครับคนในบ้านนี่แหละ
อ๋อ เป็นยังไงบ้างคะพี่ที่เขาเสียชีวิตในรถเขาเป็นอะไรคะ
ก็ไม่อะไรนะมันเลิกงานมามันนอนในรถ
นอนหลับในรถบ่ค่ะ
นอนหลับในรถรู้สึกมันจะกินเหล้าด้วยมั่งมึนๆก็นอนในรถ
อ๋อ หลับ
อืม
ใส่ขาดอากาศหายใจนั่นครับเนาะ
ครับน่า
ขาดอากาศหายใจไงเพราะว่ามันไม่มีเปิดปิดเครื่องเสียงมันปิดปิดไว้หรือ
ขาดอากาศหายใจ
น่าจะใช่
เปล่า
อืม
น่าจะขาดอากาศหายใจครับผม
เป็นญาติกัน
ครับคนบ้านนี้
ไปเสียชีวิตที่ไหนคะ
ที่ทำงานเขานู่นแหละที่ระยอง
ที่ระยอง
ระยองออกข่าวอยู่
อ๋อแล้วก็ทีนี้ก็มี
อ่า
ปอเต็กตึง
ครับ
เอา
แล้ว
ไปจ้างเหมามา
ศพมา
แล้วใครขับมาให้ครับคันนี้นะ
เหมามา
คันนี้ก็
ใครขับมาให้
มูลนิธิขับมาให้
มูลมูลที่ขับมาให้อ๋อ
ครับ
เจอดียังไงบ้างคะเพราะไม่มี
ไม่มีใครกล้าขับ
ไม่มีใครกล้าไม่มีกล้า
ใครกล้าขับเนาะ
อ้าวเจอดีดิมันนอนในรถตู้มันก็ขาแกว่งไปแกว่งมาในรถตู้
กลับ ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เด็กในรถตู้เห็นมันก็
ค่ะ
ทำใจกว่าจะถึง
เปิดเพลงไว้ด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่
อืมนี่ครับผมมาถามพี่เขาเนาะ
ค่ะ เป็นญาติ
พี่เป็นญาติพี่น้องหรือเปล่าครับอยู่วัดหรือว่าญาติพี่น้องหรือเปล่าที่
ไม่ผมมาเล่นกับหลวงตาทุกวันครับ
เป็นหลวงตา
อืม
อ๋อครับผม
ก็เลยมันโจทย์อยู่ตรงหน้า หน้ากุฏิเจ้าวาด
อ๋อตรงแรกเอาที่แรกจอดไว้
ตอนแรก
อืมครับสาม
ตรงนู้นเนาะ
อืม
หน้ากุฏิ
คืนแต่สามคืนสู้ไม่ไหวเจ้าวาดสู้ไม่ไหวแล้วให้ย้าย
อ๋อสู้ไม่ไหวก็เลยย้ายมา ย้ายมาอยู่หน้าเมน
ลงมาลงเออใช่ลงมาจุดธูปกรวดน้ำให้มันก็ สงสัยมันจะถามว่ากลิ่นแรงกลิ่นแรงแกก็
แอดมินียังไม่ได้อะไรนะคะแต่ว่าเดินมาตรงนั้น
แล้ว
ได้กลิ่นกันแล้วค่ะท่านผู้ชม
เปิดเปิดเปิดไปงี้ใช่ไหมครับนี่ประตูเปิดไปงี้เลย
ใช่ เปิดไว้พอเย็นก็ปิด
ไม่ปิดเลย
พอเย็นก็ปิดไว้ให้เขา
เย็น เย็นก็ปิด
เช้าเปิด
เช้าก็เปิดอ๋อ
อืมเช้าเปิด ตอนเย็นก็ปิด
นี่ครับผมเนาะตอนเช้าก็เปิดครับผม
ค่ะ
เย็นมาก็ปิดครับผม
ดูอ่ะ
ไปดู
นี่ครับผม
ดูถ้ามันถามแล้วก็กลิ่นออกเนี่ยรองเท้าก็อยู่นี่โทรศัพท์ก็อยู่
อ๋อ
อ๋อ
ก็มีด้วยครับพี่เนาะพาสปอร์ตก็มี
นะ
มีหมดเลยใช่ไหม
เออมีกลิ่นอยู่เลย ใช่ใช่ใช่ยังมีกลิ่นอยู่เลยครับผม
อ่า คุณพี่คะแอดอ่า
นี่ครับผมผมมากับมณี channel
แอดมินีเป็นช่อง YouTube นะคะแอดมินีก็ขออนุญาตนะคะพี่
ผมขอถ่ายหน่อยครับผมนะ
ขออนุญาตมาถ่ายทำอ่าลง YouTube นะคะ
ขอถ่ายให้ทางบ้านได้ดูหน่อยว่า รถคันนี้มาจากระยองนะครับผม
มาดีค่ะ
ที่คุณติ๊งขับมาให้ครับผมที่นี่ที่ บ้านตาแตวอยู่ที่อำเภอ
ขออนุญาตถ่ายลง YouTube นะคะคุณพี่
สังขะครับผม นี่ครับผม
ทะเบียนรถ
ที่เป็นรถบย
เก้าห้าห้าเก้านะคะท่านผู้ชม
เก้าห้าห้าเก้าครับผมนี่ครับ นี่ครับคันนี้ครับผม พี่กลิ่นฟุ้งจังเนาะโอ้กลิ่นแรงมากเลยครับ
ถามแกดิ
ขอถ่ายด้วยนะครับผมขอถ่ายด้วยนะ
กลิ่น ขออนุญาตนะคะพี่
ขอถ่ายด้วยนะครับผม
ค่ะ มาดีค่ะไม่ได้มาทำอะไรนะคะก็ได้ยินข่าว
นี่ครับผมน่าลอง เสี่ยงโชคดูครับผมเป็นรถ
ก็เลยมานะคะ
ห้าเก้าเก้าห้าครับผม คันนี้ครับผม ที่เป็นข่าวอยู่ที่จังหวัดระยองครับผมเนี่ย เพราะว่าพี่เขานอนตาย ในรถครับ
นอนเสียชีวิตสามวันสามคืนนะคะท่านผู้ชม แอดมินีก็ก็เลยเอามาไว้ที่วัดตะบ้านตาเตรวนะคะท่านผู้ชม
โอ้ พี่ กลิ่นแรงมากเลยอ่ะ
เออถามแก
โอ้ผมขอถ่ายหน่อยนะครับพี่ครับพี่พี่เขาชื่ออะไรครับผม
ชื่อเล่นชื่อไอ้ตา
ตา
อ่ะ
พี่ตาอ๋อ
ชื่อตาอ๋อพี่ตาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ใช่ผู้ชายผู้ชาย
นี่ครับผม
อ๋อบังตา
กลิ่นแรงมากเลยครับผม
อาตากอาตากชื่อตาก
อ๋อ
ตา
ตา
พี่ตา
ตาก
อ๋อตา
ก็เป็นคนพูดภาษาเขมรเนาะพี่เนาะ
สาธุ
ใช่
เดี๋ยวแอดมินีจะสนทนากับคุณพี่นะคะ เดี๋ยวพูดคุยกับคุณพี่นะคะบอง
นี่ครับผม ได้กลิ่นแรงมากเลยครับผมนี่ ได้กลิ่นแห้งมากเลยครับผมโอ้
เนียงมาสมทายเด้อกบายตะนินดิงคนเจ้ากบายตะนินดิง
นี่ครับผม
มวยเจียนะบัง
มาดูแอปมันนี้นะครับผมพูดเขมร
จ้ะ
ผมพูดไม่เป็นครับผม
กลิ่นแรงมากเลยค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผม โอ้ ยิ่งเขาใกล้ก็กลิ่นแรงนะพี่เนาะ
แอดมินีเดินมาตั้งแต่ไกลๆก็ได้กลิ่นนะคะท่านผู้ชมคะ มาอยู่ใกล้ก็ยิ่งแรงนะคะท่านผู้ชมก็มี
กลิ่นแรง
จักรยานสองคันนะคะอยู่ข้างบน
เพราะว่าเป็นข่าวมานะครับเนาะ ว่าเปิดเพลงเองบีบแต่เองครับผม
รองเท้าก็อยู่ข้างในนะคะ
ก็มีรองเท้าแล้วก็มีพาสปอร์ตข้างในด้วยครับผมเนี่ย
รองเท้าอยู่ข้างใน พาสปอร์ตก็มีบ่
ใช่ใช่รัง
พาสปอร์ตก็มีโทรศัพท์ก็มีอยู่ข้างใน
อ๋อมีอยู่ข้างในหมดเลย
โทรศัพท์ก็มี โทรศัพท์พี่รู้จักเบอร์เขาไหมพี่เบอร์โทรศัพท์
ก็
อืม
ไม่รู้
ไม่เอาเลยนะนะ
นี่ครับผม
อืม
นี่นะครับเนาะ ก็จอดไว้หน้า หน้าเมนครับผม
เออแต่นั่นยังน่าอยู่เลยจานี่
หน้าเมนลุกนะครับเนาะนี่ครับผม พี่เขาก็พามานะครับผมก็เดินจาก
อันนี้ก็คือ
ผมขออนุญาตถ่ายทำนะครับ
อ่าหลวงพ่อนะคะก็เส้นไหว้ให้นะคะ
พี่ชื่ออะไรนะพี่เขา
พี่ตั๊ก
พี่ตั๊กขอ
ตากตาก
พี่ตั๊กเป็นผู้ชายอายุเท่าไหร่บ้าง
อนุญาตถ่ายทำนะครับผม
สี่สิบประมาณสี่สิบแปด
สี่สิบแปดใช่ไหมครับ
อ๋อสี่สิบ
ไม่ออกไปแล้วไงแปดสี่อ่ะ
อ๋อออกแล้วแปดออกแล้วแปดปี
เก้าสี่ สี่เก้านะเออเขาออกไป
จ้ะ
อ๋อครับผม
แล้วของมันทั้งหมดเลย
สี่สิบแปดสี่สิบเก้านะคะท่านผู้ชมคะ
อายุ สี่สิบแปดปีครับผม นี่ครับผม
เออทีนี้
ก็มีของเซ่นไหว้ครับ จุดธูปจุดเทียน แล้วก็มีข้างหลังนะครับเป็นจักรยานสองคันครับผม
ขโมยเนี่ยเวียนเตือนวันจุ้ยเนาะรถกี่จอดแจ๊เตียประยันเตร
อ๋อ เขาเผาได้กี่วันแล้วพี่
มาปรำแน่นอน
ห้าวันแล้ว
ห้าวันห้าวันวันนี้เลย
อ๋อทำบุญเสร็จได้ห้าวันแล้วนะคะท่านผู้ชม
ไม่ห้าวัน
จ้ะ
ใช่
อายุประมาณสี่สิบแปดสี่สิบเก้าเนาะ
ประมาณนี้แหละ
สี่สิบเก้าอ๋อสี่สิบเก้าปี
สี่สิบเก้าปี สี่สิบเก้ามันออกเก้าสี่ไปแล้วนะ
จ้ะ
เก้าเก้าสี่ออกไปแล้ว
จ้ะ
แปดสี่ก็ไปแล้ว
แปดสีก็ไปแล้ว ปู่เจอยังไงบ้างคะปู่
มาไม่เจออะไรหรอก
อ๋อไม่เจออะไรเลยใช่ไหมคะ
มีแต่กลิ่นหอมบ่
แต่กลิ่นกลิ่นยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ
มันยังอยู่มันเดิมมันกลิ่นมันติดรถอยู่แล้ว
อ๋อรถล้างไหมคะได้ล้างไหมคะรถ
เออ
อ๋อ
ไม่ออกหรอกเจ้าของมันยังหวงรถอยู่เนาะมันรักรถมัน
เนาะใช่ค่ะ
เออ
ค่ะคือหนูเดินไปเมื่อกี้กลิ่น่แรงมากตอนที่ยังไม่ถึงรถอะ
ไม ยังไม่มีกลิ่น
กลิ่น กลิ่นได้กลิ่นแล้วยังไม่ถึงรถนะแต่ไปพอไปถึงรถอะยิ่งมีกลิ่นโชยมา
อืม ใช่ โอ้
เยอะเลยค่ะ
เมื่อวานเขาเซิลเหรอโจลตะเนงกีบอกไอ้ละใบดองมาโอ้ยซูมมาโดดนี้เลยพลุด
อะไรนะพี่
ก็ไปถามมันบอกเป็นไง
อ๋อพี่เดินไปถาม
ไปถามอยู่หน้ารถแหละเปิดประตูถามก็ถามตรงนั้นแหละเปิดประตูไว้งั้นแหละชะโงกไปถามเขา
อืม
มันเป็นยังไงมั่งกลิ่นมาตั้งสามรอบสู้ไม่ได้หนีเลยพลุด
จ้ะเมื่อกี้แอดมินก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะคะชม
เออเมื่อกี้ก็สู้ไม่ไหวเลยเนาะใครจะไปสู้กลิ่นขนาดนั้น
เดิน กลิ่นแรงมากเลยนะคะท่านชมโชยมาเลยนะ
อืม
ทำบุญเสร็จ
ไม่เชื่อให้มาดูเองใครไม่เชื่อนะมาเลยพิสูจน์ได้เนี่ยรถยังจอดอยู่ในวัดตะเตรวเนี่ย
ใช่ค่ะ จากแอดมินีว่าแอดมินีไม่กลัวนะคะ
อื
ไม่กลัวค่ะเมื่อกี้บอกว่ากลัวไหมไม่กลัว
ม
แต่พอไปถึงนี่คือขนลุกมากเลยและได้กลิ่นด้วย อันดับแรกคือได้กลิ่น
นี่คุณได้กลิ่นนี่คุณก็รู้แล้วว่ามันเป็นยังไง
ใช่ค่ะพอไปถึงปุ๊บขนลุก
ใช่
เขาเอ่อพี่บอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
เห็นไหม
เขาร้องเพลงหรือว่าอะไรคะ
คุยคุยในรถ
อ๋อคุย คุยในรถ
คุยในรถคุยในรถเขาหรอ
วันไหนคะ
ก่อนเอาศพมาถึงประมาณทัก นานพอยก ใส่โลงใส่อะไรเสร็จเลยผมก็มาช่วยบุญครับ
อืม
รถก็จอดเปิดประตูไว้อย่างนี้แหละ
จ้ะได้ยินเสียงคุย
เออ ไม่ได้ยินนี่ได้ยินแหละได้เต็มสองรูหูนี่ก็ได้ยินเลยนะ
อ๋อเขาพูดว่ายังไงบ้างพี่
ก็คุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยมึงจะเอาไงอะไรทำไหมอะไรงานอะไร
อ๋อพูดแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
พูดแบบนี้เลยเลยฮะ
จ้ะ คนอื่นได้ยินไหมคะ
ไม่ได้ยินได้ยินผมคนเดียวแต่ยันยังถามเลยแต่ยันอะไรหรือจะคางเกิดนี่จะมีใครกับบ้านกูคนเดียวคนละ
อ๋อ อ๋อ
เย้คนเดียวหาอะไรคุยกันเต็มเลยเนี่ย
อืม
ผมลุกมาเห็นรถเนี่ยเปิดประตูไว้จอดข้างบ้านแต่ยันแต่ยันบอกเสร็จแล้วกูสั่งย้ายเลยรถ <laughs> เอ้ยมาขับรถออกจากข้างบ้านกูสักทีดีกว่า ก็ไล่ออกเลย
จ้ะแอดมินี พี่ว่าเฮียนไหมคะเฮียนเนาะพี่เนาะ
โอ้โห
สุดๆเลยเนาะพี่เนาะ
ไม่เคยเจอผีที่ไหนมาเล่นอย่างนี้แล้ว
ค่ะ เนาะ คือแบบว่าเขาหวงของเนาะพี่เนาะ
อืม น่าจะใช่
หวงรถรองเท้าก็ยังอยู่ในรถเลย
หวงโนหวงโน หวงหวงน่าดูเลยเนี่ยถามเจ้าว่าดูเกี่ยวหวงหวงมากเลย
โอ้ย เนาะหนูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
คนลุกเหมือนกันเอ๊ะ
ถามปู่แล้วปู่ว่าไม่เจออะไร
อืม อืม
ไม่เจอ
มันให้แค่กลิ่นนะ
ได้แค่กลิ่นใช่ไหมคะปู่
ได้แค่สี่
โอ้ได้แค่กลิ่นนะคะท่านผู้ชม มาดีไหมคะปู่เขามาดีไหมคะ
อืมมาดี
เขามาดีอยู่เนาะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขา อ่าให้เราได้กลิ่น
ให้ได้กลิ่นนั้น
ให้ได้กลิ่นนะคะท่านผู้ชม
อืม
แม้แต่แอดมินยังได้กลิ่นเลยนะคะว่าจะเข้าไปข้างในในรถเขาไม่กล้าเลยค่ะท่านผู้ชมคะ
โอ้จะดารายังผมยังไม่สู้เลยลุงลุงพี่ก็ยังแค่
นั่นแหละ พอทีนี้เห็นพี่เดินมาหนูก็กลัว หนูก็กลัวนะหนูก็เลยเรียกอ่า อ่าพี่อีกคนหนึ่งมาด้วยว่าเขาว่ายังยังเขาบอกว่ายังหนูจะมาก่อนนะนะเมื่อกี้นะ
อ๋อ นี่แหละของจริงเลยไม่โกหก
จากของจริงค่ะท่านผู้ชมของจริงได้มาเจอของจริงแล้วนะคะท่านผู้ชม และวัดนี้นะคะ แอดมณีก็เคยได้มาอยู่นะคะ ตอนอพยพพี่
อืม
อพยพบ้านขยองนะคะมาอยู่ที่นี่แหละมาอยู่วัดนี้วัดตาเตรวนะคะ
ใช่ บางตะเตร
บ้านตาเตรว ตำบลอะไรคะพี่
ตำบลตะตุ่มตะเตรวหมู่สิบสองตำบลตะตุ่ม
ตาเตรวหมู่สิบสองตำบลตาตุมอำเภอสังขะเนาะ
ใช่
จังหวัดสุรินทร์นะคะท่านผู้ชม
ใช่
แอดมณีก็เคยได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ สู้ไม่ไหวจริงๆนะคะท่านผู้ชมแอดมณีก็เลยเดินมานะคะ
อืมให้เขามาดูเองเลยแต่ใครไม่เชื่อมาดูได้รถยังอยู่ของยังอยู่
ค่ะ เนาะ ของยังอยู่ครบทุกอย่าง
ทุกทุกอย่างรองเท้ายังอยู่
ไม่มีใครเอาไปไหนนะคะท่านผู้ชมคะ
รองเท้าอยู่โทรศัพท์อยู่ใบพาสปอร์ตยังอยู่ในรถ
ทุกอย่างเบอร์โทร
อยู่ครบ
ไม่ใช่โทรศัพท์เนาะ
อยู่ในนั้นเลยครับในรถนั่นแหละ
จ้ะแต่ไม่มีใครกล้าเนาะพี่เนาะ
อืมมาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาขนาดพี่เป็นผู้ชายแท้ๆนะคะยังว่ากล้าไม่กล้านะคะ
เดี๋ยวโดนไม่ทัน กลางวันยังไม่เอาเลย
เนาะพี่เนาะเนี่ยแอดมินีมากลางวันนะคะแต่ว่าเวลานี้ประมาณเท่าไหร่แล้วพี่นี่
<laughs> สามโมงสี่โมงแล้วมั้ง
สี่โมงกว่าเลยเนาะ
อืมหายใช่
จ้ะ สี่โมงกว่าเลยนะคะท่านผู้ชม
ไหนใส่นะ
ถ้าเป็นกลางคืนแอดมินีเพ่นก่อนเพื่อนนะคะท่านผู้ชม
อ่าสี่โมง
สี่โมงนะพี่เนาะ กลางวันแสกๆนะคะท่านผู้ชมก็ถือยังว่า
ให้เขามาดูเองเลยนะไม่เชื่อมาดูได้เลย
ยังไม่ค่ำไม่มืดนะคะ
อืม มันเป็นวันพระด้วย
ก็ ใช่นะพี่เนาะ แอดมินีก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรวยๆนะคะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า